เหตุการณ์ที่ปทุมธานีก็เป็นเรื่องเศร้ารับวันวาเลนไทน์เช่นกัน
ค่ะ
ภรรยาของนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับขับรถไปเหินอยู่ตรงตีนสะพานครับคุณผู้ชมเป็นสะพานข้ามคลองแล้วก็เสียหลักพุ่งตกลงไปในคลอง
อืม
ให้ดูภาพวงจรปิดนะคุณผู้ชมครับรถเนี่ยจะขับมาจากทางขวามือนะฮะ
เนี่ยมาแล้วใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นครับกำลังจะผ่านตรงสะพานจุดนี้
โอ้
<coughs> แล้วก็
เหินเลยอะ
เหินเลยไปพุ่งชนกับราวสะพานตัวรถเนี่ยพุ่งตกลงไปในคลอง
ค่ะ
แล้วคนขับซึ่งเป็นผู้หญิงคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ด้วยหนีออกมาไม่ทันนะครับเสียชีวิตติดอยู่ด้านใน5 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสะพานข้ามคลองคลอง 5ที่ปทุมธานี เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันยกรถขึ้นมาจากน้ำนะครับแล้วก็เอาเครื่องมือตัดถ่างนำร่างของนางสาวลัดกาวันอายุ 49 ปีออกมาจากซากรถคุณผู้ชมสามีที่เป็นตำรวจสภ.คลอง 5ครับมาถึงจุดเกิดเหตุก็ร้องไห้โฮออกมาและให้ข้อมูลว่าภรรยาขายลูกชิ้นอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อที่คลอง 4กำลังจะขับรถกลับมาที่พักก็คือแฟลตตำรวจ
อืม
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนถ้าดูจากภาพคุณผู้ชมถนนมืดมากนะครับนี่ขนาดกู้ภัยมาตำรวจมามันจะมีแสงจากรถเท่านั้นน่ะ
ค่ะ แทบไม่เห็นอะไรเลย
เพราะฉะนั้นชาวบ้านบอกเลยว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากๆเพราะว่า
เออ
ถนนมันมืดไม่มีไฟส่องสว่างแล้วก็ไม่มีตัวราวเหล็กกั้นตรงขอบสะพานด้วยวันนี้ลงพื้นที่ไปครับแขวงการทางปทุมธานีเอา
ค่ะ
barrier สีส้มมาวางเอาไว้ก่อนชั่วคราวครับป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ คุยกับทางหมวดทางหลวงธัญบุรีเขาบอกว่าปกติเส้นนี้จะมีราวเหล็กกั้นถนนจะ
โดนชนทั้งเสาไฟด้วย
ค่ะ
มีสัญญาณไฟกระพริบให้ทางด้วยนะแต่สัปดาห์ก่อนครับเพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งมาชนราวเหล็กกั้นเสาไฟฟ้าที่ให้ความส่องสว่าง
อืม
ก่อนหน้านี้
ก็ล้ม
อ๋อ
ยังไม่ได้ซ่อมก็เลยต้องมาแก้ขัดด้วยการเอา barrier มาวางไปก่อนครับ
หรือว่ายังไง
มันมีอุบัติเหตุรถชนก่อนหน้านี้ครับ
อืม
เพิ่งจะชนไป เสร็จแล้ว ก็รอประกันเขามาติดตั้งคืนสภาพให้แขวง
อ๋อไ
ใช่เพราะว่ามันเป็นของหลวงเสียหาย
อ้หลอดไฟที่มันดับเนี่ยนะ
ใช่ครับมันจะมีต้นเนี่ยตรงเนี้ยตรงคอสะพานมีป้ายเตือน
อ่า
หัวเกาะแล้วก็เป็นไฟกระพริบแล้วก็มีเสาไฟแล้วก็มีราวสะพานยาวไปถึงนู่น
อืม ครับ ครับ
แต่ว่ารถชนครับพอเรารอเขามาคืนสภาพให้เราเนี่ย แล้วก็มาเกิดเหตุเมื่อคืนนี้แหละ
อ๋อเกิด
อืมแสดงว่า
ฟังดูแบบนี้
จุดนี้เกิดบ่อยนะใช่ไหมคะ
ใช่แล้วช่วงรอการซ่อมอาจจะต้องแก้ไขแบบชั่วคราวก่อนไหมป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ
อืม